เบลล่าราณีใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก แปลงโฉมเป็นเจ้าหญิง ลุคนี้ไม่ได้เห็นง่ายๆ เบลล่าราณีนะคะได้ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะ เพราะว่าได้แปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าจากวอลต์ดิสนีย์นะคะ สวมใส่ชุดกระโปรงยาวสีฟ้า บอกเลยว่าลุคนี้ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ ทั้งโสดและฮอตหนักมากนะคะสำหรับสาวเบลล่าราณีคัมเปนเธอขึ้นแทนเป็นเจ้าแม่พรีเซนเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มีแบรนด์ต่างๆเนี่ยรุมล้อมอยากคว้าตัวเธอนะคะ ไปร่วมงานด้วยเพียบเลย อย่างผลงานที่ผ่านพ้นไปกับภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส 2 ก็กวาดรายได้ทั่วประเทศเนี่ยประมาณ 392.4 ล้านบาท ซึ่งนับได้ว่าเป็นสถิติที่ใกล้เคียงกับผลงานก่อนหน้านี้นะคะ อย่างอีเรียมซิ่งล่าสุดในวันที่ 9 มกราคม 2566 สาวเบลล่านะคะ ก็ได้ออกมาอวดลุคสวยฉ่ำเลยนะคะ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ ได้แปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงซินเดอเรลล่าจากวอลต์ดิสนีย์ สวมใส่ชุดกระโปรงยาวสีฟ้า รวบผมตึง เผยให้เห็นความสง่างามบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผมรวมๆแล้วก็ต้องบอกว่ายอมรับเลยค่ะว่านางเอกสาวคนนี้นะคะ เหมาะกับลุคนี้มากๆเลยค่ะ มองซ้ายมองขวา มององศาไหนๆก็มีแต่คำว่าสวยที่จะมอบให้ค่ะ หลังจากที่สาวเบลล่าราณีได้โพสต์ภาพเซตดังกล่าวออกไปนะคะ ก็มีเพื่อนร่วมวงการและแฟนๆเข้ามาชื่นชมในความสวยของเธอกันเป็นจำนวนมาก เช่น สวยมาก ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก งามมากค่ะ เจ้าหญิงซินเดอร์เบลล่า ว้าว มาในลุคเจ้าหญิงเป็นเซตที่ออร่าจับมากจริงๆ งานนี้เธอจะสวยดุจดังเจ้าหญิงขนาดไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ